เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ monster นะสี่ดาวนะครับ VEREESA นะสำหรับใครที่เลือกน้องแล้วก็ไปลงมานะแล้วก็ เผื่อว่าจะปั้นเนาะเอามาเล่นนะ เล่นคอนเทนต์อะไรได้บ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูกันนะ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับ ตัวนี้นะเพื่อนๆนะเป็นสายสนับสนุนนะครับผมนะเลเวลสี่สิบนะ base เอช พี หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบห้า นะครับ Attack หกร้อยเก้าสิบสอง นะครับ Defense หกร้อยสี่ แล้วก็ Speed หนึ่งร้อยห้า นะครับ ปลุกขึ้นมาได้ความแม่นยำขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า เป็นตัวที่ stat ค่อนข้างสวยเลยนะ มีทั้งปลุกได้แม่นนะครับ เลือดเยอะนะ speed ค่อนข้างสูงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับในส่วนของ skill ต่างๆกันนะว่า skill น้องทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะ skill ที่หนึ่งนะครับเป็นการโจมตีมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลดเกรดลง สามสิบ นะครับก็เรียกว่ามีโอกาสครึ่งหนึ่งเลยนะที่เวลานะครับที่เราไปตีใส่ศัตรูจะลดเกรดลงอัพเต็มนะครับ damage แรงขึ้นแล้วก็เอฟเฟกต์ลดพลังบวกเข้าไป ยี่สิบห้า ก็เท่ากับมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับ skill หนึ่งเนาะ skill สองนะครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะทุกคนนะโจมตีศัตรูสามครั้งนะครับในแต่ละครั้งก็จะลดเกรดนะครับถ้าเกิดว่าลดได้สี่เอ่อลดครั้งละสี่สิบนะครับถ้าเกิดว่าลดเกรดเป็นศูนย์ก็จะสร้างความเสียหายนะโดยไม่สนพลังป้องกันนะครับก็เรียกว่าตีทะลุ defense นั่นเองเนาะ ก็สี่ครั้งเนาะเออสามครั้งนะสี่สิบก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าคิดเป็นตัวเลขเนาะถ้ามันลดได้หมดก็เรียกว่าหมดหลอดนั่นเองนะครับอัพเต็ม cooldown สาม turn damage ที่แรงขึ้นนะครับ มาถึง skill ไฮไลท์กันบ้างครับ skill ultimate นะครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับอันนี้ลบนะ ทุกตัวนะครับตีทุกตัวแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับ เรียกว่าทั้งหมดนะบางตัวเนี่ยนะครับอาจจะลบแค่หนึ่ง buff นะแต่ตัวนี้ลบทั้งหมดนะครับและยังนะ ลดพลังโจมตีก็คือหักดาบเนาะแล้วก็เพิ่มโอกาสโจมตีฉลับนะครับทั้งหมดเนี่ย ให้หักดาบกับฉลับสอง turn นะนะครับผมตามลำดับเนาะก็คือถ้าลบออกก็ใส่หักดาบแล้วก็ใส่ฉลับนะครับคือถ้าเกิดลบคิดแรกไม่ออกนะ มันก็อาจจะใส่แค่หักดาบนะครับแล้วก็ฉลับไม่ได้เนาะถ้าเกิดว่าลบสองครั้งไม่ออกเนี่ยเป็นลบครั้งที่สามเนี่ยนะครับก็ อาจจะได้แค่ลบ buff อะไรประมาณนี้เนาะแต่คิดว่า นะครับมันน่าจะลบออกหมดแหละสามครั้งเนาะอัพเต็มนะครับ cooldown เหลือสี่ turn แล้วก็เอฟเฟกต์ลบพลังบวกเข้าไปยี่สิบก็เท่ากับว่ามีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่จะลบ buff ทั้งหมดแล้วก็ใส่หักดาบกับ buff เอ่อ buff ฉลับนะครับผม ตัว rune เนาะที่แนะนำนะครับก็มีอยู่สองสายด้วยกันนะใครที่อยากได้ออกก่อนก็ใส่เป็นนะครับ rune ฉับไวหรือ rune swift เนาะนะครับแล้วก็ใครที่เน้นป่วนๆก็ใส่เป็น stun ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น speed นะครับแล้วก็นี่ผมใส่เป็น crit rate แม่นนะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนปรับเปลี่ยน rune นะครับใส่เป็น speed เอช พี เอช พี ก็ได้เนาะหรือว่าเม็ดเนี่ยใส่เบอร์สองออฟลองแม่นเยอะๆนะแม่นสักยี่สิบนะครับ แล้วเม็ดอื่นก็ไปหาห้อยสักหกสักเจ็ดอะไรประมาณเนี้ยที่เหลือก็ไปรวมค่า artifact ก็ได้นะครับเออ stat มันก็จะได้สวยกว่านี้เนาะอันนี้ของผมก็ เน้นคีย์กันเน้นแม่นไปเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนนะในส่วนของ Artifact เนาะก็เน้นนะครับตีแรงตาม speed เนาะถ้าใครที่ แม่นน้อยนะครับก็แนะนำว่าใส่เป็นพวก skill สามแม่นเพิ่มเข้าไปนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ในการเล่นเนาะนะครับก็จะเก่งในพวก Guild War Siege War ที่ใช้กันบ่อยๆนะครับแล้วก็ มี อาร์ ที เอ เล่นได้บ้างเนาะสำหรับคนที่เล่นนินมืดอะไรเงี้ยนะก็จะหยิบนิยมหยิบไปเล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองหาบ้านสี่ดาวนะกิวเรานะไม่รู้จะมีใครให้ตีหรือเปล่าเนี่ยที่เป็นบ้านสี่ดาวที่เข้าได้เนาะ นะครับสี่ดาวเข้าได้ ถ้าแข่งฟาร์มไวอะผมว่ามันอาจจะแพ้นะเพราะว่า คือตัวนี้ต้องเรียนให้ทราบว่านะครับน้องเป็น monster สายลบ buff แจก ซี ซี นะมันจะไม่ค่อย มันจะไม่ได้เล่นเกรดเรานะนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องหาตัว ซี ซี ไปเล่นด้วยเนาะอย่างเช่นนะครับหัวน้ำอันนี้เล่นได้นะครับ หัวน้ำลบ buff ปุ๊บหัวน้ำแช่เนาะแล้วก็แม่มดนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวแจกพิษก็เล่นเป็นแม่มดก็ได้ครับแต่ว่า rune เนี่ย แนะนำเป็น Extra Turn หรือ stun นะแล้วก็มีแม่นนะครับสำหรับแม่มดนะแต่ว่าอันนี้ผมเอาไว้ฟาร์มในส่วนของเอ่อป้อมปราการเหล็กด้วยนะผมก็เลยเอามาเล่นด้วย <laughs> เอามาลองให้ดูเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอบ้านแบบนี้นะ คุณก็เข้าไปแบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีนะครับการที่เราเอ่อ stun ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะเพราะว่าใส่ stun มาแล้วก็มี หักดาบมีฉลับนะครับทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าใส่แบบผมเนี่ยมันก็จะเสียอย่างหนึ่งก็คือมันบางนะครับเวลามันโดนตีเนี่ยมันก็จะ มันก็จะเจ็บหนักแบบนี้นะนะครับอันนี้ก็แจกพิษเข้าไปเนาะแล้วก็ เนี่ยจะตีสามครั้งอย่างนี้เนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำเป็นใส่ crit dam ก็จะแรงกว่านี้นะเพื่อนๆนะก็ ถ้าเป็น crit dam มันก็จะทำ rune ยากหน่อยนะเออ นะครับ ใครที่ เอาเข้าบ้านแบบนี้อาจจะแตกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างป่วนอยู่นะ ถ้าเราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัว damage เนาะเป็นตัวอื่นที่มี skill หมู่นะอย่างบ้านสี่ดาวนะครับสี่ดาวมีอะไรดี อืม สี่ดาว skill หมู่นะหรือว่า ใครที่เล่นอยากเล่นนะตัววางระเบิดก็ได้นะเพื่อนนะ เออตัววางระเบิดก็ได้นะครับก็เล่นวนไปเรื่อยๆนะผมหาก่อนนะ ตัววางระเบิดเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับมันมี stun ด้วยนะหรือใครจะเอาโจ๊กก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าวางระเบิดเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับลบปั๊บไปก่อนนะ เห็นไหมรอบนี้ก็ถือว่า stun สวยนะครับแล้วก็ จังหวะนี้นะครับอ่ะเราวางระเบิดไปก่อนนะโหติดตัวเดียว <laughs> ติดน้อยจัดเลยทุกคนแช่ไม่ติดแช่ติดตัวเดียวด้วยนะ อ่ะลดเกรดไปก่อนนะครับ ก็ต้องบอกนะว่า กิววันมอร์ไทม์นะครับตึงมากนะ อาจจะแบบค่อนข้างโหดนิดนึงนะครับเนี่ยถ้าเกิดใครที่ทำ damage มันก็อาจจะตีแบบตายไปแล้วนะทะลุ defense นะครับ ถือว่าตานี้เรา skill ติดไม่ดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ นะครับแช่เข้าไปแล้วก็คาไปก่อนนะ นี่นะครับเห็นไหมค่อนข้างชิลเลยนะครับแล้วก็ปั่นเข้าไปด้วย นี่นะครับแล้วก็วางระเบิดเข้าไปอีกรอบหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนนะเนี่ยแล้วก็ลบ buff นะครับหวังผล stun จาก rune stun ของเราด้วยเนาะมันก็จะป่วนๆเห็นไหม เออล่วงลงไปแล้วนะครับนี่อันนี้ก็คือข้อดีของการใส่ rune stun นะมาเล่นกับ monster ใส่ซีซีใส่ลบ buff นะครับนี่ก็ปั่นลดเกรดไป เดี๋ยวก็นี่ ไปโอ้โหแต่ก็แรงอยู่นะเนี่ยขนาดผมใส่ crit rate นะทุกคนนะ คือยังโคตรแรงเลยนะครับอืม เนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยครับผมเนี่ยใครที่มี combo ประมาณนี้ก็ลองไปเล่นดูนะทุกคนนะหัวน้ำเนี่ยน่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะแต่ว่า ไอ้เจ้าบอมแสงเนี่ยอาจจะไม่มีถูกไหมเอออาจจะไม่มีเนาะอาจจะเป็นตัวอื่นนะครับ อาจจะเป็นตัวอื่นแทนหรือนะถ้าเกิดว่าไปเล่นกับผู้ลมก็ได้นะถ้าเกิดว่าไปเล่นพวกบ้านห้าดาวเนาะ เดี๋ยวขอลองหา monster ที่ อ่ะเอาไปเล่นได้อีกนะเพื่อนๆนะหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วแบบวิ่งไอเดียพี่เนี่ยผมมีสี่ดาวนะ monster ที่แบบไม่เกินห้าดาวพวกสี่ดาวสามดาวเนี่ย combo แบบเนี่ยเอาไปเล่นกับ combo พี่ได้เลยเออค่อนข้างป่วนอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับบอกกันได้เนาะถือว่าเป็นการ นะครับแนะนำแนวทางการเล่นกันเนาะก็มาแชร์กันนะเพื่อนๆนะ ซึ่งถ้าเป็นสี่ดาวเนาะ สี่ดาวผมก็คิดออกจากทีมระเบิดแหละเออ damage มันไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ นะครับหรือใครจะเล่นเป็นสายแจกพิษก็ได้นะเออแต่ว่ามัน ถ้าพิษไม่ติดขึ้นมา <laughs> บอกเลยว่าชิบหายเลยนะทุกคน นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นสายอีกสายหนึ่งที่ดีขึ้นมานะ หรือว่าใครจะเล่นเป็นแนวนี้ก็ได้อ่ะแนวแจกพิษนะครับ ลองเป็นแนวแจกพิษแบบกิมมืดดูอันนี้ก็คือเน้น ซี ซี เต็มรูปแบบเลยนะ มีทั้ง stun นะมีทั้ง stun มีทั้งแช่นะครับก็คือเอาให้ตายกันไปข้างอ่ะ อันนี้ก็แช่ไปก่อนนะครับ แต่อันนี้คือ ไม่ติดนะครับเนื่องจากมันเป็นธาตุน้ำเนี่ยมั้งอ่ะนะครับธาตุน้ำใส่ธาตุลมไม่ค่อยติด แล้วก็ตีไปก่อนเนาะตัวนี้ค่อนข้างป่วนนะครับป่วนสุดละ แต่ว่าก็คือต้องระวังวูฟนะ วูฟนี่มันคือตีเอาไส้แตกได้เลยนะทุกคนนะ เอาละครับแล้วก็ วูฟก็ใส่ skill ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะค่อนข้าง ผมว่าระเบิดอะระเบิดอะชัวร์กว่าพิษนะพิษอาจจะแบบไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับอ่ะ stun ไปก่อนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ build rune ดีๆมานะ artifact แน่นๆนะผมว่ามันก็ได้อยู่นะ ก็ไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตีทะลุ defense ไปให้โลหายด้วย โลไม่ออกก็ลดเกรดไปนะแจกเรื่อยๆครับแจกเรื่อยๆลบ buff เรื่อยๆวนไปนะ อันนี้คือการเล่นนะครับสาย ซี ซี เต็มรูปแบบก็คือแบบ เนี่ยนะครับ พยายามแบบย้ายเขาได้ turn อ่ะเออเห็นไหม ก็ลดเลือดโอ้โหแล้วจะขึ้นมาตีกันอีกนะวูฟนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยแจกพิษเข้าไปเนาะนะครับ เนี่ยตีตายได้ตีโตแล้วไม่ตายด้วย <laughs> มันจะตายอยู่แล้วใช่ไหม rune ผมอาจจะไม่แน่นเท่าไหร่นะทุกคนนะมันก็เลยไม่ตายนะเมื่อกี้นะ เนี่ยแล้วก็แช่เข้าไปอีกนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็น่าจะติดพิษตายแล้วมั้งไม่รู้เกราะมันซับ damage ได้ขนาดไหนนะ เนี่ยนะฮะ แล้วนี่ก็ลบ buff ก็ได้นะลบ buff stun เนี่ยก็ตายเหมือนกันนะครับอ่ะก็เรียบร้อยไป นะ อย่างเงี้ยผมว่าช่วงบ้านประมาณ ดาวเขียวอะเจอเยอะนะทีมกันบ้านอย่างเงี้ยนะครับก็หวังว่า น่าจะมีประโยชน์ในการบุกบ้านนะเผื่อใครจะไปเล่นนะครับอ่ะส่วน ในส่วนของ World Arena นะ World Arena เพิ่งเปิดมาเนาะการต่อสู้ของ monster นะครับ เลือกเป็นสี่เลือกเป็น monster ก่อนนะธาตุมืด นะครับแล้วก็ อ่ะ มีไหมก็มีคนเล่นเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้มันเพิ่งเปิดวันแรกๆเนาะนะครับเนี่ย คนที่เล่นสายลบ buff เนี่ยก็มีนะนะครับ เดี๋ยวลองหา combo ที่มันน่าสนใจนิดนึง combo ทีมบุกมีไหมอันนี้โดนแบนเนาะนะครับ นี่สามทองเออนี่นี่เพื่อนๆอันนี้น่าสนใจ นะครับเนี่ย คือเพิ่งเปิดมาตีกันไปสามทองแล้วอะนะ เออนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโหดเลย เปิดมามอนธาตุมืดมาก่อนเลยแล้วก็ลบ buff นะฮะแล้วก็ตัว damage นะอันนี้คือเล่นได้เลยนะเพราะว่า มี ตัวเปิดเกาะแล้วก็ลดเกจนะครับยังเสือลมด้วยแอบฝั่งตรงข้ามก็หยิบตัวลบ buff ออกไปเนาะ นะครับแต่ว่าลบ buff ก็ยังมีนะชุดหลีมืดนะครับเดี๋ยวมาดูโอ้โหแต่ว่า เขาเลือก stun เสือว่ะเพื่อนๆอ่าแล้วก็ไม่ลบนะครับตีไปก่อนนะลดเกจไปก่อนนะครับ นี่เพราะว่าเขากลัวอะไรรู้ไหมเขากลัวอาร์ครับผมนะเขากลัวอาร์จะแบบเฮ้ย มันจะล้างได้แต่ว่า พอตีเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับอาก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วเพื่อนตายหมดแล้วไอ้เนี่ยนะครับเห็นไหมก็คือจำไม่จำเป็นที่แบบว่าเปิดมาถึงมันต้องลบตลอดถูกไหมเกจตัวไหนจะเข้าก่อนฝั่งเราเนี่ยเราก็สามารถนะไปลดเกจจาก skill สองก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี monster สายลบ buff ป่วน ซี ซี ก็แนะนำว่าไปลงดันมาปั้นเนาะนะครับก็ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ลาไปก่อนนะเพื่อนๆนะก็ถ้ายังไงก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยอยากดูรีวิวตัวไหนเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ